เคยนะคะ ในตอนเช้านะคะ วันจันทร์นะคะ วันที่ 25 กรกฎาคม 2565 เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นะคะ เกดกับมีแนวทางนะคะ มาแบ่งปันนะคะ เป็นแนวทางของพี่สุเมธนะคะ พี่สุเมธนำโสมนะคะเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ขอให้ FC ของเกดนะคะ เอาไปพิจารณาเอานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขของพี่สุเมธนะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะ 05 นะคะ ถูกกันหลายคนนะคะเนาะ ได้เฮกันหลายนะคะ งวดนี้นะคะ เฮาก็ตามต่อกันแล้วกันนะคะ เลขของพี่สุเมธนะคะ จะเป็นบนนะคะ จะบ่เป็นล่างนะคะ ออกตรงๆนะคะ ไม่ต้องกลับนะคะ แต่ว่าก็กลับไปแน่นะคะ อย่ากินข้าวคำเดียวนะคะเนาะ เพื่อออกตกกลับนะคะ สำหรับแนวทางนะคะ ก็ยึดตินะคะ ยึดติกับมันคักหลายนะคะ เพราะว่าทางช่องก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็ขอให้ FC ของเกดนะคะ เอาไปพิจารณาเอานะคะเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็อย่าว่ากันนะคะ เอา สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องนะคะเนาะ FC นะคะ เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำแน่นะคะ เพื่อสิบ่ได้พลาดนะคะ ตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องนะคะเนาะ ค่ะ เฮามาเบิ่งแนวทางของพี่สุเมธกันเลยนะคะ ว่าพี่สุเมธให้มาจักคู่จักหางนะคะ พี่สุเมธให้มานะคะ หกคู่นะคะ หกหางนะคะ ค่ะ แล้วก็เลขสามโตนะคะ สามชุดนะคะท่านผู้ชม ก่อนเฮาสิมาเบิ่งแนวทางของพี่สุเมธนะคะ FC นะคะ ท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สั่งครีมนะคะ ก็ทักแอดเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0821059843 นะคะ ครีมพร้อมสบู่นะคะ ของเจ๊แดงนะคะ ผู้ใดน้อมา ค่ะ ค่ะ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเกดเอาขึ้นให้เบิ่งนะคะ ของพี่สุเมธนะคะ ที่ได้เขียนให้ เขียนแล้วก็ส่งนะคะ แนวทางมาให้นะคะ เดี๋ยวเกดก็สิมาลอกให้อีกรอบนึงนะคะ บางทีก็สิบ่ชัดแน่นะคะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะเนาะ ค่ะ วิ่งนะคะ ของพี่สุเมธนะคะ วิ่ง 0 กับ 8 นะคะ วิ่ง 0 กับ 8 นะคะ จับคู่นะคะ มี 81 01 82 02 85 80 นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เลขสามตัวนะคะ พี่สุเมธจับคู่ให้นะคะ มี 580 นะคะ 580 981 985 นะคะ รู้สึกว่า 8558 นี่นะคะ เข้ากับเลขดัง เลขอั้นแล้วเด้อนี่นะคะ เกดว่าอั้นแล้วนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ตัวเลขนะคะ คันถูกอกถูกใจนะคะ ก็รีบไปหาจับซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ แนวทางของพี่สุเมธนะคะ บนนะคะ ค่ะ ส่วนมากนะคะ จะเป็นบนนะคะ บ่เป็นล่างนะคะ ของพี่สุเมธนะคะ ค่ะ เห็นตัวเลข เห็นแนวทางของพี่สุเมธแล้วนะคะ เป็นจังใดแน่นะคะ ถูกอกถูกใจกันบ่นะคะ ค่ะ นะคะ แต่ว่า 8558 นี่นะคะ 8558 นี่เข้านะคะ เข้ากับเลขดังเลขอั้นแล้วนะคะ รีบไปหาจับซื้อไว้เลยนะคะ กะบ่แน่นะคะ มันสิดังตาทางเฮาเนาะค่ะเนาะ ทางอื่นนะคะ บ่ดังแน่นอนนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ ไปละ ที่รอคอยนะคะ ตัวเลขนะคะ ของพระอาจารย์นะคะ ลำพูนนะคะ ที่ได้กำลังสร้างท้าวเวสสุวรรณนะคะ เกดก็สิตามให้อยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าพระอาจารย์ว่าเดี๋ยวสิเอาแนวทางมาฝากนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ คันผู้ใดตัดเลนสองโตนะคะ คงสิถูกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเลขของพระอาจารย์นะคะ ให้มาสามโตเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนเกดจะเอามาขึ้นหน้าจอให้เบิ่งนะคะ เอามาขึ้นหน้าจอให้เบิ่งอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเกดนะคะ สิมาเล่าความฝันให้ฟังนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ เกดฝันนะคะ ฝันเกี่ยวกับรถอีกแล้วนะคะ ฝันเกี่ยวกับรถอีกแล้ว รถของเกดเองนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ ป้ายทะเบียนก็ 5906 นะคะ ฝันนะคะ ได้เอาผู้เฒ่านะคะ เต็มคันกระบะรถหนึ่งนะคะ ผู้เฒ่าขี่รถนะคะ ไปหาปลานะคะ เอาไปหาปลานะคะ ฝันแบบนี้นะคะ บ่หลุดอีกแน่นอนนะคะ เข้านะคะ สิตีสิแปลเป็นตัวใดนะคะ ก็อย่าลืมเม้นเข้ามาบอกเกดนำแน่นะคะ ไปหาปลานะคะ ผู้เฒ่านะคะ ห้าคนนะคะ ผู้เฒ่าห้าคนนะคะ ลงไปหาปลานะคะ ได้แต่ปลาหลดนะคะ ปลาหลดเต็มเลยนะคะ ได้ต้องมาสามสี่ตะกร้านะคะ ปลาหลดนะคะ บ่มีปลาอื่นนะคะ มีแต่ปลาหลดนะคะ ปลาหลดนี่บ่มีเกล็ดนะคะ สิแปลเป็นตัวใดนะคะ ก็ขอให้เอฟซีนะคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกเกดนำแน่ หรือว่าเลขทะเบียนรถนะคะ เลขทะเบียนรถของเกดนี่สิเข้านะคะ มันก็บ่แน่นะคะ 06 นะคะ 5906 นะคะ ค่ะ ได้ประมาณเกือบสี่ตะกร้านะคะ สี่ตะกร้านะคะ ปลาหลดนะคะ ปลาหลดนะคะ ผู้เฒ่านะคะ ไปหาปลานะคะ แต่ว่าเอารถเกดไปนะคะ ไปหาปลานะคะ ได้แต่ปลาหลดมา บ่มีปลาอื่นผสมมาเลยนะคะ มีแต่ปลาหลดล้วนๆเลยนะคะ เอา FC คิดว่าเป็นตัวใดนะคะ แปลเป็นตัวใด เพราะว่าเมื่อคืนนี่เป็นคืนวันที่ 24 นะคะ ที่บอกว่าให้จุดธูปนะคะ จุดธูปนะคะเนาะ จุดธูปเก้าดอกนะคะ ค่ะ จุดธูปเก้าดอกแล้วก็ขออธิษฐานนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ 3 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ เกดได้จุดธูปแล้วก็ขอนะคะ ค่ะ ลองแปลนะคะ มาแปลความฝันให้นำแน่นะคะ ผู้ใดแปลแม่นๆนะคะเนาะ แปลเอาแบบเจ๋งๆกันเลยนะคะเนาะ ผู้ใดแปลเป็นนะคะ แต่ว่าเกดก็ฝันนะคะ ฝันแบบนี้ล่ะค่ะ ก็เลยมาเล่าความฝันให้กันฟังนะคะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งแนวทางของพี่สุเมฆไปพร้อมกันอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ ความฝันของเกดมีแค่นี้นะคะ ผู้ใดแปลเป็นตัวใดนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกเกดนำแน่นะคะ ก็แคปหน้าจอของพี่สุเมฆไว้เลยนะคะ เพราะว่าพี่สุเมฆนะคะ ให้มาแค่หกคู่หกหางแค่นั้นนะคะ ไผมักไผชอบนะคะ ก็รีบไปหาจับซื้อฉลากไว้เลยนะคะเนาะ ค่ะ สำหรับท่านใดบ่ชอบนะคะ ก็ผ่านนะคะ เพราะว่าทางช่องนะคะ ก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็อย่าว่ากันนะคะ ก็อย่ายึดติดกับมันคักหลายนะคะ เพราะว่ามันเป็นเพียงแนวทางนะคะ เอามาแบ่งปันนะคะ เอาไปไว้ถ้าเบิ่งนะคะ กับสำนักอื่นๆนะคะ ว่ามันจะเข้ากันบ่นะคะเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเลยนะคะ แนวทางของพี่สุเมฆนะคะ สุดท้ายนี้เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยไปด้วยกันนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ